ความตรงแล้ว
สวัสดีพี่น้องพวกฝ่ายเกษตรหมูพอเพียงนี่มาเอาวิถีชาวบ้านของพ่อใหญ่ศิลป์เพชรก้อนนี่ตอนนี้พ่อใหญ่ศิลป์เฮ็ดหยังนี่
ไอ้ใบล้านเฮ็ดสีใบล้าน
เสือกเสือกใบล้าน
เสียกใบล้านเสียกใบล้าน
เสือกใบล้านนำส่งใส่
ทำทรงมาเลเซีย
ไปก้อนเฮ็ดเฮ็ดแบบไหนเสือกใบล้านเอามาเบิ่งกันน่ะ นี่พี่น้องเพิ่นว่าสินค้าเพิ่นโกอินเตอร์เด้พี่น้องเพิ่นน่ะมัดไว้มัดไว้
เดี๋ยวนี้พร้อมส่งแล้วครับ
เด้
พร้อมส่งแล้ว
ความทรงแล้วมันบ่แต่มัดเป็นมัดเบิ่งกันน่ะ
ส่งแล้วเป็นมัน
นี่ครับพี่น้องวิถีชาวบ้านบ่ต้องเดินแต่ว่าเฮ็ดบ่คือหมู่เพราะว่าได้แนวความคิดมาจากภาคใต้มาจากมาเลเซีย ตอนนี้มัดนี่มัดจักบาทนี่
มันละพันเจ็ด
มัดละพันเจ็ด
แม่น พันเจ็ด
ผู้ใดสอนผู้ใดบอก
ก็ได้ความรู้มาจากมาเลพุ่นละ
อืม
ได้ไปอยู่มาเลได้ความรู้มาจากพุ่นแล้วก็เลยมาเฮ็ด มาพากันเฮ็ดเพราะว่ามีใบล้านอยู่ ภาคอีสานก็เลยเฮ็ดส่งมาเล
เพราะว่าเพราะมีต้นล้านเนาะ
แม่น
อันนี้
ต้นล้าน
บัดนี้อันนี้ก็ก็เป็นมัดสิ
อันนี้รอดสาว
รอสาว
นี่คือสาวอยู่
ก็ถ้า
สาวออกเป็นมัด
ถ้าเบิ่งวิธีสาวพี่น้องนี่นี่ นี่เพิ่นกำลังสาวครับนี่ อันนี้ก็ วิถีของคนพี่น้องบางเดือนนี่พี่น้องเอ้า
บอกลูก
สาวไหนคืออันว่าห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้ว
บอกลูก
โอ้มันคนละอันเลยเนาะพี่น้องสาวนี่ซื่อๆสาวแล้วมัดเปาะติเก
ฟ้อง
มัดป้องมัดป้อง
ฟ้อง
มัดป้อง
อืม
อันขายเป็นสาวหนึ่งมีจักเส้น
สิบเซน
บนสิบแปดสิ
เออ
อันนี้คือหนึ่งสาว
ร้อยเซน
ร้อยเป็นมัด
ร้อยเส้นร้อย
อืม
กำหนึ่งว่า
เส้น มัดหนึ่งร้อยเส้น
มัดหนึ่งร้อยเซน
เขาจะเอาไปมัดขนมอย่างกับปะจางสิ
จาง
ปะจาง เบิ่งพี่น้องภูมิปัญญาชาวบ้านเด้เพิ่นได้เพิ่นไปมาเลเซียดนเพิ่นได้ได้ความรู้บ่ บ่คือหมู่บัดเฮ็ดก็เฮ็ดบ่คือหมู่เฮ็ดผู้เดียว มันบ่เก
อืมเฮ็ดผู้เดียว
เอ้ นี่ครับ
เฮ็ดคนเดียว
เอ้บัดนี้ส่งส่งส่งไปมาเลเซียจักมัด
มื้อนี้เอาไปหาสิบ
ไปห้าสิบก่อนบ่
แหมมื้อนี้ก็สิเอาไปเป็น หาโอ้สิบสิบกรัมรุ่น
เดือนเดือนหนึ่งส่งจักเที่ยเดือนหนึ่ง
สิบมัด เฮ็ดท่านกัน สองเที่ยไปแล้ว
สองเที่ยพี่น้องนี่ครับเพราะว่าคนไทยบ่ได้ใช้เลยพี่น้องต้องส่งมาเลเซียอย่างเดียวโกอินเตอร์พี่น้อง
คนจีนคนจีน
โอ้เขาเอาไปเสื้อสายกินอยู่มาเลเซียนั่นบ่ประเทศขนมปะจางพี่น้อง สิใส่ใส่เข้มใส่ถั่วจังซี่
แม่นอยู่
อืมนี่ครับขั้นตอน นี่ครับขั้นตอน เขาว่ามันมันนะพญาศิลป์เนาะดึงมันบ่
มัน มัน
บ่มีขาดบ่
บ่มีขาด
เอ้แล่นวาวก็ได้
เดี๋ยวมาก็ได้
เอ้
มัน
เอาไปเปียไปมัดข้าวต้ม
มัน
ไปเอาใบล้านมาจากไส
มาจากจังหวัดเลย
ต้องอู้ต้องไปเอาไก่อีก
ไกลจังหวัดเลย
บ่น่ะ
โคราช
โคราช
โคราชก็มีจังหวัดเลยก็มี
เอาดงล้านบ่ไปนำเพิ่นสิ
ไปโรงร้านกับเออเอาโรงร้านมาละ
เอาดงล้าน
โรงร้าน
ไปได้ซื้อหรือขอเพิ่นมา
ซื้อน้ำแน่
ซื้อน้ำแน่ขอแน่
เอ้อยู่ข้างทางก็ตัดเอานำแน่
แม่น
น้ำห่วยน้ำ
ก็น้ำห้วยน้ำพุน้ำเขาเนี่ยตัด
อืมบ่ย้านสร้างติไปพุ่น
ย่านอยู่สร้าง
แต่เฮาพูดหน่อยเพิ่นสร้างบ่เห็นเฮาดอกเนาะ
แม่น
ลบหนีตัว
แล่นลบ
เอ้สร้างรอบนี้ครับพี่น้องนี่เบิ่ง
เออลบนี้เลย
บรรยากาศพี่น้องนี่ เราเฮ็ดบ่คือหมู่พี่น้อง มัน
ไม่ต้ม
ต้องแช่น้ำก่อนจะยินข่าวอ่ะ
แช่น้ำก่อนคุณเด้
กูหลังไปใช่เอาเพียง
แช่น้ำ
เฮ็ดเฮ็ดคือปอเฮาติ
แม่นแม่นแม่น
เอานี่เอาเป็นมัดมัดมัดเบิ่งกันอันเป็นสินี่ครับพี่น้องขั้นตอนนี่มัดแล้วแล้วครับพุ่น อันนี้มัดได้จักบาทเฉลี่ย
มันนี่ก็ สิบเจ็ดบาท
ร้อยสิบแปดบาท
เออสิบสิบแปดบ่
เออร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดบาท
แม่นสิบแปด
นี่ครับร้อยสิบแปดบาท
การทันมันมันนี่ก็พันแปดตัวนี้
มันนี่พันแปด
พันแปด
มันใหญ่นี่
มันละพันแปดถ้าจะมันใหญ่ยกเบิ่งกันพี่น้องนี่มันได้พันแปด
มันใหญ่
นี่ครับ
นี่ก็เออมันหนึ่งอันนี้เอิ้นกำ อันนี้เอิ้นกำ
กำกำละสิบร้อยแปดบาท
นี่กำละ
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปด
นี่ กำหนึ่งนี่
มันพันแปด
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
เออ
อืมสิบกำกับพันแปดเนาะแม่นถูกต้องแล้ว
แม่น เออ
แต่ว่าคันเป็น
นี่ครับ
สิบกำพันแปดมัดเป็นมัดแล้วพันแปด
เจ็บแม่น
แต่ว่าตะกี้นี่ยี่สิบแล้ว
อันนี้ร้อยแปด ร้อยแปดสิบบาท
ตะกี้ตะกี้แพงมันบ่
แพงแล้วแต่มันขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นแล้วลง
เรื่อง เดี๋ยวจะ เดี๋ยวปีใหม่นี่ก็ขึ้นแล้วมันละสองพันกว่าเนี่ย
ส่งนี่ไปส่งส่งไปไหนส่งใส่รถไฟไปให้ใส่กล่องไป
ส่งไปรษณีย์ส่งไปรษณีย์
นี่ฮอดมาเลเซียปั๊บเลยสิ
ฮอดดันฮอดประดังเดซ่า
ด้านนอก
ฮอดด่านด่านเขาจัดการเองมันบ่
มาถึงคนอยู่ในมาเลเขาออกมารับเอา
เขาอยู่มาเอารับเอา
เออ
โทรบอกเขาเขาออกมารับเอา
แต่มีคนรับเอา
ครับนี่ครับเป็นพ่อใหญ่ศิลป์พ่อใหญ่ศิลป์เพชรก้อนเฮ็ดบ่คือหมู่พี่น้องได้ภูมิปัญญาชาวบ้านมาจากมาเลเซียเพิ่นเลยมาเฮ็ดนี่ครับ
อยู่ในมาเล ผู้ใดอยากผู้ใดอยากเฮ็ดก็มาเฮ็ดนำเด้อสิสอนให้
นี่ครับ เออ โอ้ยเฮ็ดยากนี่ให้พ่อใหญ่ศิลป์เฮ็ดผู้เดียวโลด
สอนจังไหนบ่แม่เอาเขาเจ้าว่าเฮ็ดเบิดบ้านก็บ่แล้วเขาเจ้าเฮ็ดนำบ่เป็น
อันว่าไป เออ เฮ็ดผู้เดียวนั่นล่ะ
เป็นผู้เดียว
นี่แต่แม่แมวนั่งเบิ่งก็ยังบ่เข้าใจอยู่นี่ นี่
ซอยอยู่แล้วเดียน
อ่ะ เอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็นี่เอาภูมิปัญญาชาวบ้านหนองเดินตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนมาเฮ็ดความรู้แปลกๆไปไปพัวเพิ่นว่าไปไกลๆได้ความรู้มาพัฒนามาเป็นอาชีพเจ้าของก็ให้พ่อใหญ่ศิลป์เฮงๆเด้อขายของมันๆ
เฮ็ดก็บ่เป็น ซอยซื่อ ซอยอยู่มันเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
สาธุ
ครับครับผม
เฮงรวยๆ
เดี๋ยวมีรวย